ทุกคนในที่สุดเราก็เดินทางมาจนเจอตู้ที่มีพลังโคสโมพุ่งพล่านออกมานะครับนั่นก็คือตู้กาชาปองเซนเซย่านั่นเองนะครับถึงแม้ตัวมันจะกระปุกกระปิกมากนะครับแต่เมื่อเป็นเซนเซย่ายังไงเราก็ไม่ยอมแพ้ต้องกดออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ และแล้ว ตัวแรกที่ออกมาก็คือคุณคุณคุณแคปริคอนชูรานั่นเองนะครับและอีกตัวนึงก็คือคุณสกอร์ปิโอบิโลนะครับอันนี้ตรงกับราศีผมเลยนะครับ วันนี้รู้สึก happy มากๆนะครับที่ได้เจอตู้เซนเซยานะครับรู้สึกถึงพลังคอสโม 君はコスモが感じたことがあるかสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปด้วยท่าไม้ตายของเซนเซยานะครับอ๋อเพกาซัสฮิวเซเค